ข้อความประจำวันนะคะ จากคนเก่าๆที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน ลองมาอัปเดตกันนะคะ ว่าณเวลานี้เขามีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณนะคะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีก็รับไปนะ อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันนะ มาเลือกไพ่สิ เขาคนนั้นนะคะ มีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารมาที่คุณนะ เก้าไม้ หกไม้ ไพ่เดอะมูนนะคะ ไพ่1ดาบ ไพ่4ดาบ แล้วก็ไพ่7ดาบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะเวลานี้นะคะ เขามีการ มาแอบส่อง แอบติดตามดูชีวิตของคุณ นะคะ บางทีเขาอยากจะเข้ามาทักคุณนะ แต่เขาก็ไม่กล้า ได้แต่แอบส่องอยู่เงียบๆ ส่วนหนึ่งก็ มันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าเรากับเขาอ่ะมันมีประเด็นปัญหาอะไร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นปัญหาเดิมๆ ถ้าได้กลับมาพูดคุยกัน มันก็อาจจะกลับไปสู่ปัญหาเหล่านั้น เขาเลยรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยที่จะกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกนะคะ เขาพยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องงาน ความก้าวหน้า ความสำเร็จ ชัยชนะต่างๆของเขานะคะ แต่ถ้าเป็นวัยเรียนเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องการเรียน เรื่องกิจกรรมนะคะ ใช้เวลากับสังคมกับเพื่อนๆของเขานะ เพื่อที่จะให้เขา ลืมคุณนะคะ ทำงานให้ยุ่งๆเข้าไว้ หรือทำกิจกรรมอื่นๆเข้าไว้ แต่มันก็อดคิดไม่ได้หรอก มันก็มีบางช่วงที่เขายังนึกถึงคุณและมีการมาสอดส่องดูคุณ มาแอบติดตามดูชีวิตของคุณ ยังอยากรู้ยังอยากเห็น นะคะ ถ้าถามว่าหมดใจหรือยัง ยังไม่ได้หมดใจ แล้วก็ยังมี passion ยังมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังอยากที่จะกลับเข้ามา อยากที่จะพูดคุยกับคุณ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ ให้รู้แค่ว่าเขายังไม่ได้ลืมเลย ยังคิดถึงนะคะ อยากคุยแหละแต่ไม่กล้าทัก เพราะเขากลัวว่ามันจะกลับไปอยู่ตรงจุดนั้นอีก นะ นี่ก็คือข้อความของเขาที่สื่อสารมากับเรานะเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มซิ แล้วยังไงต่อ มีอะไรที่เขาอยากจะบอก เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันอาจจะไม่ใช่การตัดจบกันแบบ 100% เขายังมองเห็นโอกาส เขายังมองเห็นช่องทางที่เรากับเขาจะกลับมาแก้ไขปัญหานี้ได้ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อม เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องไปโฟกัสไปจัดการนะคะ ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบของเขามันช่างหนักหน่วงเหลือเกินในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณแล้วเขาถึงได้เข้าใจถึงความเศร้า ความเหงา ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง และเขาก็ถึงได้เข้าใจว่า ในวันที่มีคุณนั้นคุณเป็นคนที่เติมเต็มความสุข เติมเต็มความรัก เติมเต็มกำลังใจ และในบางกรณีคือมีการเติมเงินให้กันด้วย แต่พอไม่มีคุณแล้วเขารู้สึกว่ามันหดหู่ มันดูว้าเหวยังไงไม่รู้นะคะ การสอดส่องของเขาอย่างที่บอกว่ามาแอบส่อง ส่องเงียบๆ อยากทักแต่ไม่กล้าทัก แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าเขาส่องคุณสม่ำเสมอ ส่องเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ส่องเรื่อยๆ ว่างเว้นจากงานก็มาส่อง เหมือนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่อง นะคะ เป็นการระหว่างพักเบรกเรื่องงานนะคะ แต่ก็มีบางทีนะ บางอารมณ์ก็มาส่องตอนกลางคืนนะ ไพ่2ใบเนี้ย เนี่ยคือการมาส่องกลางคืนนะคะ ที่ณชาเห็นเนี่ย ส่องตอนเหงาๆ ส่องแล้วโหยหานะคะ อันนี้แอบสืบแอบส่อง อันนี้ส่องเพราะคิดถึงอยากทักแต่ไม่กล้า อันนี้ช่วงกลางวันระหว่างเวลางานก็มี ว่างๆเบรกจากงานก็มีการมาส่องคุณเช่นกันนะคะ เขามองว่ารอบนี้ คุณดูเข้มแข็งขึ้น คุณดูเด็ดขาดขึ้นนะคะ เหมือนคุณน่าจะตัดใจจากเขาได้จริงๆนะ เท่าที่ดูนะ บางคู่นี่มีการบล็อกกันไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้บล็อกก็คือมันเหมือน มันมีเรื่องบางอย่างอะ ที่ทำให้เขาอะอยากจะกลับมา แต่ก็กลับมาไม่ได้ ขอดูซิว่าสิ่งนั้นคืออะไร เขาน่าจะมีพันธะบางอย่างอะ ถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันจริงๆ หลังจากที่ห่างกันไป เขาก็น่าจะมีไปสานสัมพันธ์กับใครบ้าง นะคะ หรือ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเป็นคนคุยอ่ะ เขาก็อาจจะมีพันธะบางอย่างอยู่ มันเลยทำให้เขายังกลับมาหาคุณในตอนนี้ไม่ได้ ขอขยายไพ่ใบนี้ต่ออีกสิ 9 ดาบ 5 ดาบ โอเค ในบางกรณีนะ เขาอาจจะมีพันธะจริงๆ ก็คืออาจจะมีคนของเขาอยู่ แต่ในบางกรณี สิ่งที่มันทำให้เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมา นั่นก็คือปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ ซ้ำๆ ที่มันทำให้คุณกับเขาต้องจบกันไป เขาก็กลัวว่าถ้ากลับมาแล้วมันจะต้องไปเจอสิ่งนั้น ตอนนี้เขายังไม่พร้อมจริงๆ เขาเลยเลือกที่จะย้ายโฟกัสของเขาไปที่เรื่องกิจกรรมเรื่องการเงินการงานเป็นหลัก เขามองว่าถ้าตอนนี้ชีวิตของเขาตัวการเงินการงานมั่นคงแล้วความรักค่อยหาเมื่อไหร่ก็ได้ อันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกของเขานะ แล้วอยากจะบอกอะไรอีก ช่วงนี้เขาอยากใช้ชีวิตอิสระ อยากปล่อยจอยไปตามอารมณ์ อยากจะทำอะไรก็ทำ เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด จะไปไหนก็ไปนะคะ ไม่ต้องการพันธะนะ แต่มันก็ติดตรงที่ว่าเขายังคิดถึงคุณ มันดูย้อนแย้งนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเขาต้องการอิสระ อยากเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีใครมาผูกมัด จะทำอะไรก็ได้ แต่มันก็ติดตรงที่ว่าเขามีเรื่องราวความทรงจำดีๆกับคุณมากมาย เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงความทรงจำเก่าๆที่เคยมีร่วมกัน แล้วก็มันเป็นความผูกพันด้วยที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวยืนยันว่าเขารู้สึกดีกับคุณ ยังคิดถึงคุณเหมือนเดิม และยังอยากที่จะกลับเข้ามา อยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ โอเคค่ะ การเป็นอิสระสำหรับเขา การเป็นโสดสำหรับเขามันก็ไม่ได้แย่ มันก็มีตัวเลือกเข้ามาแหละ แต่เขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใครนะคะ ก่อนหน้านั้นที่บอกว่ามีพันธะ มันก็อาจจะเป็นพันธะที่เขารู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้อยากจะผูกมัดตัวเองนะคะ เขายังรู้สึกว่าเขายังอยากที่จะใช้ชีวิตในแบบของเขาอยู่ เป็นอิสระนะคะ 10 ถ้วย ขอดู 10 ถ้วยสิ 10 เหรียญ ยังไง โอเค ตอนนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวเป็นหลัก นะคะ ให้ความสำคัญกับ ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องนะ ตอนนี้สิ่งสำคัญของเขา เพราะฉะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย เขามองว่าเขาจำเป็นต้องวางมือไปก่อน เพราะสิ่งสำคัญตอนนี้คือครอบครัว แล้วก็การเงินหรือธุรกิจการงานของเขานะคะ แต่คุณจะเห็นได้ไหมว่าถึงแม้ว่าเขาจะปล่อยความสัมพันธ์ระหว่างเราไป แต่เขายังปล่อยให้ความรักอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม แค่เขาลืมตาขึ้นมา เขาก็จะมองเห็นถ้วยความรักอยู่ตรงนี้ หรือจะพูดตรงๆก็คือ เขาต้องการปล่อยวางไปชั่วขณะ แต่ไม่ได้ต้องการให้ผลักไสให้เราไปจากเขาจริงๆนะคะ ยังไงต่อนะ มีการเฝ้ามองอะไรนะคะ เฝ้ามองโอกาส เฝ้ามองโอกาส คือพูดตรงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณนะ แต่คนคนนี้ก็แปลก ไม่เคยหยุดที่จะปิดโอกาสตัวเองเลย เขาก็ยังยินดีต้อนรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เลือกไปเรื่อย ค่อนข้างที่จะช่างเลือกนะคะ มีคนเข้าหาเขา มีคนรอบตัวเขา แต่คนเหล่านั้นน่ะ เขายังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ยังไม่เจอคนที่เขารู้สึกว่าพิเศษจริงๆ ขอสรุป3ใบอะ ท้ายที่สุดแล้วอะ เขาจะกลับมาไหม 3ใบนะ ราชาไม้ Chariot และก็ เขายังไม่พร้อม ต้องให้เวลาเขา นะคะ เขายังไม่พร้อม เขารู้สึกว่าเขายังอยากอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะอ่ะเราควรจะปล่อยเขาไปเลยไหม ถ้าคุณเอาแต่นั่งรอเขา มันเป็นการปิดโอกาสตัวเอง คำแนะนำของไพ่ก็คือในเมื่อตอนนี้เขายังไม่พร้อม เราก็ไม่ควรจะเสียเวลารอ เราควรจะปลดปล่อยตัวเองให้เดินหน้าไปนะคะ เพื่อให้เรามีโอกาสได้ไปเจอความรักดีๆ คนอื่นๆที่อาจจะต้องกลายมาเป็นคู่แท้ของเราก็ได้ นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ ถ้าชอบคำทำนายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นัชชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ